อาจารย์ชอบไปศึกษาหาความรู้กับครูบาอาจารย์ที่เก่งจริง
ครับ
ครับ
ๆนะครับบังเอิญที่เรื่องนี้พอหลวงพ่อได้ไปรู้จักหลวงพ่อทวีปที่วโรนะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะปีนั้นอาจารย์ขึ้นเหนือทุกเดือน
ครับ
ครับ
วัดเขาอยู่อุตรดิตถ์จันทร์กรุงเทพใช่ไหมก็ไปเชียงใหม่
ครับ
เวลาผ่านวัดท่านเนี่ยอยู่ฝั่งขวาเนี่ยก็เหมือนมีอะไรด
ดูดูดึง
ดแขนเรานี่แขนอาจารย์เองอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจเวลาขาลงมาจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพก็จะดูดเพราะวัดอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
ครับ
อยู่ฝั่งนี้ปุ๊บก็จะดูดฝั่งนี้แปลกไหม2 ปีเต็มๆวันนั้นน่ะ
อ่า
อยู่เชียงใหม่บ่าย 3อาจารย์รู้เลยไอ้บ่าย 2บ่าย 3เนี่ย
ฮะ
อยากกลับกรุงเทพใจบอกอยากกลับ
ครับ
รีบขับรถ หาลูกค้าเสร็จแล้ว อาจารย์ทำธุรกิจเนาะ
ครับ
ครับผม
ไปหา dealer เสร็จแล้วก็ขับแล้วก็ลงมาผ่านถึงแยกเนี้ยเพราะไฟเขียวอยู่ เหยียบเต็มที่เลย
ครับ
กะจะให้พ้นไฟเขียว
ครับ
ไม่ทันไฟแดงไฟเหลืองก็ไฟแดงก็เลยเราขับรถปะครับ
ครับครับ
ครับครับครับ
ขับใช่ไหม
ครับใช่ฮะ
เราจับพวงมาลัยเองใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
เราก็เต็มที่เลยเหยียบ เสร็จแล้วอ่ะไฟแดงแล้วก็เหยียบปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
เมื่อยก็อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่ไอ้เจ้ากำมือข้างนี้มันไม่ลงอย่างนี้นะ
ฮะ
อ้าว
ข้างนี้ลงงี้ไอ้ข้างนี้ วึบ เฮ้ยนี่มันมือเรา
เหมือนมีคนดึงไปเลย
ก็คือดึงไป
ใช่ก็ทางนี้คือวัด
อ๋อ
ก็คือเพื่อที่จะให้เข้า
ให้ไป เขาดูดมาหลายครั้งแล้วอาจารย์จะเจอแบบอย่างเงี้ยไม่มีใครแนะนำไปนะ
ครับ
ก็คืออาจารย์ตัดสินใจไปเลยใช่ไหมวันนั้นที่ว่า
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเริ่มเรื่องเลยเนี่ยอาจารย์เวลาขับรถหรือทำอะไรอาจารย์ชอบทำสมาธิไปในตัว
ครับ
ทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตานะขับรถหรือทำอะไรก็ทำสมาธิได้
ครับ
สมาธิแปลว่าสติรู้
ครับครับ
นะก็ทำสติอยู่ตลอดเวลาจะอธิษฐานเรื่อยขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์ที่เก่งกว่าเรา
ครับ
แล้วก็เคยสัมพันธ์กันอดีตชาติ
ครับ ครับ
แล้วก็สั่งสอนเราได้ชี้ทางเราได้ ก็เจอเนี่ยเจอหลายองค์นะ เอาองค์นี้ก่อนปึ๊บเข้ามาเอาเฮ้ยเอาวัดนี้แล้วต้นโพเงินโพทอง
อืม
มีต้นโพเงินโพทองเราก็คิดว่าเป็นใบมีเนียมขาวใบมีเนียมทองเหลืองใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
ชอบงั้นไม่ใช่ต้นจริงๆ
โอ้
ออกรายการทีวีช่อง3มาก่อนแล้วแล้วก็เราไม่ได้สนใจตรงนั้นเราไปหาครูบาอาจารย์ เข้าไปอย่างเงี้ย2 กิโล
ครับ
ก็บอกวันนั้นเขาวันพระ คือมีการถือศีลอยู่
ครับ
อ่า
อาจารย์ก็บอกว่าคนถือศีลบอกวัดนี้มีหลวงพ่อไหนเก่งๆไหมเขาบอกมีนี่หลวงพ่อเนี้ย ท่านดูดวงแม่น
อ่า
เขาบอกดูดวงแม่นเนาะ เราก็คิดในใจจะแม่นแค่ไหน ในช่วงตอนนั้นน่ะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนในสมาคมโหรอยู่แล้วสอนวิชาดู
ครับ
อ๋อตอนนั้นคืออาจารย์ก็คืออยู่ใน
ดวงอยู่ด้วย สอนด้วยอะไรด้วย
อืม
จะดูทางไหนจะดูแบบทางในเหรอ จะดูแบบใช้เซนส์ จะดูแบบตั้งโหราศาสตร์แบบตั้งลอยตั้งดวงลอยอาจารย์ก็รู้หมด
ครับ
ครับ
ก็ไปหาท่านเขาก็เรียกลงมาหลวงพ่อก็ลงมาเสร็จก็หลวงพ่อดูดวงให้หน่อยครับ หลวงพ่อบอกอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะโยมบ้านโยมก็สว่าง
อืม
อืม
ถ้าเขาทักอย่างเงี้ย ไม่ได้ถามว่าได้ไปเกิดโยมบ้านดวงสว่างนี่ก็ใช้เซนส์แล้ว
ครับ
อ๋อ
ไอ้ถ้าอย่างนี้เราก็รู้แล้วติดอะไรไหมหลวงพ่อมีอะไรตรงไหนไหมงานว่ามีอะไรก็ดีหมดนะ สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าวันนี้วันพระไม่ดู หลวงพ่อผมมาไกล หลวงพ่อช่วยผมหน่อยดูให้หน่อยอ่ะอาจารย์ก็เลยเอ๊ะ ก็เลยเงียบแป๊บหนึ่งหลวงพ่อก็กำหนดจิต แล้วก็พูดคำมาว่า ฟังดีๆนะเขาพูดคำนี้
ครับ
ไปเล็งเล็ง แลแลใคร กลับมาแล้วไม่ไหว้พระสวดมนต์แล้ววันมันจะมาดึง
ไปเล็งๆไปแลใคร
เล็งเล็งมาแลใคร คือหมายความยังว่ายังไงครับอาจารย์
ไปเล็งเล็งแลแลใครกลับมาไม่ไหว้พระสวดมนต์ระวังมันจะมาดึง อาจารย์ก็ทบทวนอยู่2 รอบ หลวงพ่อ ผมขอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อด้วย
จุดเปลี่ยนเลยตรงนั้นเลย
จุดเปลี่ยนเลยรู้ว่าท่านเหนือกว่าเราแล้ว
ครับ
ของอาจารย์นี่ถ้าไปวังวัดนี่ที่เขาปฏิบัตินี่เขารู้ว่าจิตอาจารย์จะแข็ง
ครับ
คือตบะมันเยอะมันก็จิตแข็ง
ครับ
คนที่จะแข็งกว่าเราเนี่ยมันมีน้อยละ
อ่าใช่ครับ
แต่หลวงพ่อเขาเห็นขึ้นมาเขาต้องอยู่สูงกว่าเราถึงเห็นลงมางี้
อยู่สูงกว่าเราใช่ใช่
ใช่ครับ
มันแม่นยำไง
อ่าครับ
เฮ้ยแล้วก็อาจารย์เทศอยู่หลายอย่างเอ้ยใช่ อาจารย์ก็ไปขอเรียนวิชาสุริยันจันทรากับหลวงพ่อ
วิชาสุริยันจันทรา
สุริยันจันทรา
ครับเป็นวิชาพลิกดวงชะตาโดยตรงเป็นวิชาประจำตระกูลของหลวงพ่อเป็น200
อืม
กว่าปีแล้ว
ว้าว
หลวงพ่อองค์นี้เขาประวัติเขาสุดยอดโยมพ่อเขานี่เขาเรียกกสิงห์เหนือรู้จักขุนพันราชเดชไหม
อ่า
รู้จักครับ
เสือใต้เขาเป็นตำรวจทั้งคู่
เสือใต้ใช่ครับ สิงห์เหนือเสือใต้ไง
ตำรวจที่ปราบเสือโจรผู้ร้ายที่มีวิชา
อ๋อ
เก่งขนาดนั้นนะ
ไม่ธรรมดาคือแบบไม่ธรรมดาเลย
หลังจากนั้น อาจารย์ก็ไปหาหลวงพ่ออีกหลายครั้งจนหลวงพ่อ
ครับ
ผ่านไปก็แวะทุกเดือนนะเนาะ
ครับ
ครับ
หลวงพ่อบอกว่า เนี่ยนะ มีครั้งนึงหลวงพ่อบอกว่าเราอ่ะคืออดีตโหราธิบดีของพระนางจาม
อ๋อ
เอ๊จริงเหรอหลวงพ่อหลวงพ่อพูดเอาใจป่ะ
ฮะฮะ
โอ้โหโหราธิบดีเลยนะเป็นแค่อดีตโหรหรืออดีตพราหมณ์ก็อนูแล้ว
ครับ
ครับ
เฮ้ยเราไม่เชื่อยังไม่เชื่อหลวงพ่อ แต่คนรอบๆข้างที่รู้จักเขาบอกเขาฝันเห็นเขาบอกเขารู้อยู่แล้ว เขาบอกว่าเชื่อเลยคำนี้
อืม
อาจารย์จะพิสูจน์ว่าถ้าเราไม่เจอเองไม่รับรู้ด้วยตัวเองยัง
อ่า
ครับ
ไม่เชื่อหลังจากนั้นมาอีกหลายเดือนมั้งจะรู้เห็นตัวเองอ้าวขับรถอยู่เป็นชุดพราหมณ์เลย
อ่าใช่ใช่ครับ อืม
ระหว่างเราขับรถเนี่ยนะฮะ
เพราะอาจารย์ทำสมาธิอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยเป็นชุดพราหมณ์อ๋อพราหมณ์อะไรอ่ะอ๋อในยุคนั้น
ครับ อื
แล้ววันนั้นที่หลวงพ่อบอกเราเป็นอดีตโหราธิบดีไม่พอนะหลวงพ่อบอกอ่ะทำจิตให้ดี
ม
หลวงพ่อบอกว่าเอาความรู้เก่าจงมาเป็นปัจจุบัน ท่านนั้นแหละ สมองเรากระโหลกเราใช่ไหมมัน
ครับ
ครับ
เหมือนเปิดฝา เหมือนสไลด์เปิดฝาแล้วหนังสือเนี่ยตู้หนังสือวิ่งเข้ามาอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อไป15
อ่าครับ
นาทียังไม่จบเลยวิ่งตลอดเวลา
โอ
จนต้องลาหลวงพ่อขึ้นเหนือละไปหาลูกค้าขับรถไปมันยังวิ่งเข้าอยู่ในสมองอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะ
้ โห
โอ้
นั่นแสดงว่าหลายชาติหลายภพที่เราเรียนหนังสือหรือหาความรู้
ครับ
หรือเราอ่านตำรามันมาหมดเลย
มันกลับเข้ามา
แล้วหลวงพ่อก็ยังทายอีกว่าอ้าวทำไมไฟกระพริบกันล่ะ
เออ
หลวงพ่อก็ทายว่า จะได้ศาสตร์ที่ไม่มีในโลกนี้
ศาสตร์ที่ไม่มีในโลกนี้
ศาสตร์ที่ไม่มีในโลกนี้ อืม
นั่นคือศาสตร์
ก็นี่แหละ
ก็คือศาสตร์ใบไม้
ก็คือ